อย่างที่กราบเรียนไปแล้วว่า พระอาจารย์วิริยังค์สิรินทโรเมื่อบวชนั้น ได้อยู่กับพระอาจารย์มั่นถึงเก้าปี สี่ปีเป็นอุปถากใกล้ชิด ห้าปีอยู่นอกพรรษา แล้วก็ได้มีโอกาสธุดงค์ สองต่อสองลำพังกับพระอาจารย์มั่น เพื่อจะไป งาน ศพ พระอาจารย์เสากันตสีโลซึ่งเป็น อาจารย์ของพระอาจารย์มั่น สองต่อสองกับพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในระหว่างทางเดินไปนั้นท่านเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่มั่นก็สอนท่านตลอดทุกวัน แล้ววันหนึ่งหลวงปู่มั่นท่านก็ เอามือหยิบฟัน จากในปากของท่าน ออกมาซี่หนึ่ง โดยเลือดไม่ไหล และท่านก็ถามพระวิริยังว่า วิริยังเธอจะเก็บไว้หรือไม่ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก็เก็บ ฟันของพระอาจารย์มั่นซึ่งท่านถอดให้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ นั่นก็เป็นประวัติพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ที่ท่านเล่าให้ฟังในอัตตชีวประวัติหนังสือซึ่งควรจะหาอ่าน ในปี สองพันห้าร้อยหก หลังจากที่ท่านสร้างวัดมาหลายวัด เต็มที ทั้งในภาคอีสานภาคเหนือ ท่านก็เข้ามาที่กรุงเทพ ก็มีบุตรชายของ เจ้าของที่ดินคนหนึ่ง มาบอกว่า พ่อเขาต้องการบริจาค ที่ดินให้สร้างวัด ท่านก็มาปรารภว่า พระอาจารย์มั่นเคยบอกให้ท่านเข้ามาที่กรุงเทพ เพื่อที่จะโปรดคนกรุงเทพ ซึ่งมีบุญวาสนาอยู่ด้วย ท่านก็เลยรับที่จะสร้างวัด ซึ่งก็ต่อมา ก็เป็นวัดธรรมมงคล เถาบุญญพินนท์ตามชื่อของผู้บริจาค จนถึงทุกวันนี้